เพื่อที่จะ ให้กับวัดอื่นๆพวกเราได้รับเมตตาธรรม จากองค์พระครูบาเป็นอย่างสูงยิ่งและตลอดชีวิตของพวกเราว่า ครูบาอาจารย์ที่พวกเราเคารพนับถือ ให้ทุกคนประนมมือครับ เราจะ กราบใน กราบลงไปเลยครับหน้าผากถูกหนังสือเลย กราบ ครูบาอาจารย์พระครูบาชัยประสิทธิ์ สำนักปฏิบัติปฏิบัติกาย ตามหลักคำสอนเคราะห์ สั่งสอนแนะนำ อุปถัมภ์ เป็นอย่างดีตลอดโครงการ กระผมทั้งหลาย ถึงกาลเวลา ที่จะได้กราบลาองค์ครูปสมบท น้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรม เกล้ากระผมทั้งหลายมีความสำนึก คำแนะนำ ขององค์ครูบาอาจารย์พระครูบาชัยประสิทธิ์ ขอเมตตาธรรมพระครูบาชัยประสิทธิ์อันเป็นองค์ครูบาอาจารย์ ได้มอบเกียรติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามเณรธนกรไตสามเณรวรวิทยาธิ สามเณรชัยนรงค์สิทธิโรจน์ สามเณรหนึ่งครั้งเดี๋ยวรับสองมือนะครับ ให้ทุกรูปไหว้องค์พระครูบาหนึ่งครั้งเดี๋ยวรับสองมือนะครับ แถวนี้หลวงวิไล สามเณรวรวิทย์สืบสิริภูลชัย หนึ่ง นายนวกิจสุรินทร์ สองนายวัช จับเกียรติบัตร นายนวกิจสุรินทร์ นายวัชรพลบุษบง แก่องค์พระครูบาชัยประสิทธิ์ ในนามสถานปฏิบัติธรรม สำนักปฏิบัติอาจารย์พระครูบาชัยประสิทธิ์ ได้มอบโอในโครงการ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
วิโรชยพร พร้อมด้วยผู้บรรพชาตามโครงการทุกๆท่าน พวกเราทุกท่านได้กัน พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการสวดมนต์การทำวัดพระธรรมวินัย ของพระเจ้าพระสงฆ์กันนั้น พวกเราก็เป็นลูกพระลูกเณร ที่โลกและทางธรรมที่ บรรดาพระวิทยาที่ยังอยู่บวชต่อเพื่อศึกษาเล่าเรียนพระเจ้าพระสงฆ์ที่เหมาะสมไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนาส่วน พวกเราหลายๆท่านที่อายุยังไม่ครบเกณฑ์ ต้องกลับไปเรียนหนังสือต่อ อุปถากอุปถัมภ์อย่างพระเจ้าพระสงฆ์ถ้าเราช่วยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านพยากรณ์แล้วก็แสดงความนับถือและขออวยพรให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญขวัญยืน คิดปรารถนาสิ่งใดอันประกอบชอบด้วยธรรม ก็ขอให้
พระเจษฎาพล ได้นั่งตรง ช่องว่างไม่ให้นั่งเก้าอี้นะครับ เราจะขอขมากรรม ทุกคนประนมมือขึ้นครับ ทางขมธรรมเมพันเต อาจาริเยปมาเทนา ขมทะเมพันเต โอกาสะขมามะพันเต หับผ่านกัน วันตามิพันเตสัพพังอาปาราธา สาธุอนุโมทามิกราบสาม
ส
จับเกียรติบัตรเลยครับ คนที่
萨埵，南无南无普陀菩提萨埵萨埵，南无普陀菩提萨，南无普陀菩提萨埵，南无普陀菩提萨埵。南无普陀菩萨埵，南无南无普陀菩提萨埵，南无菩萨南无พุทโธพุทธิสาโต นะโมพุทโธพุทธิสาโต。